สวัสดีคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคาร ช่วงนี้การงานดีการงานมีการขยับขยายนะคะ หรือการทำธุรกิจช่วงนี้มีการขยับขยายคนวันอังคารถ้าเป็นในเรื่องของการเงินการงาน มีเงินเข้ามา3ทาง มีงานเข้ามา3ทางได้ในช่วงนี้ พูดเราได้เงินพูดเราได้งานได้ในช่วงนี้นะคะ หรือว่ามีคนเข้ามาขอคำปรึกษาคุณไปเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้คนได้ในช่วงนี้การงานถือว่าดีนะคะ มีอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ได้ในช่วงนี้ คนที่เกิดในวันอังคารนะคะ มีการเริ่มต้นใหม่ มีการเกิดใหม่ได้ มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก บางอย่างโดนถูกเปิดเผยได้เปิดเผยหรือเป็นการเคลียร์ใจได้เคลียร์ใจเกิดขึ้นได้ ถือว่าเป็นช่วงที่มีพลังมีแสงนะคะ ได้ไพ่เดอะซันแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการมีโชคลาภได้สำหรับบางคนนะ คนวันอังคารนะคะ อาจจะมีโชคลาภได้ในช่วงนี้ มีโชคลาภเข้ามาหาตัวได้ เขาเรียกว่าเป็นช่วงแห่งการมีพลังมีไฟได้ในช่วงนี้คนวันอังคารช่วงนี้นะให้ทำตัวให้ร่าเริงให้สนุกสนานเข้าไว้แล้วจะดีเนาะแล้วจะดีเป็นการช่วยเสริมดวงเนาะแล้วคุณจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ที่บ้านแวดล้อมรอบข้างช่วงนี้จะมีการปาร์ตี้มีการสังสรรค์มีการเลี้ยงเฉลิมฉลองเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้คุณจะมีความสุขมีการพบปะมีการเฉลิมฉลองมีความสุขกับเพื่อนกับครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานได้ในช่วงนี้ถือว่าดีแล้วก็คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการงานการเงินนะคะหรือความรักได้ในช่วงนี้ใครที่มีปัญหาอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงานการเงินหรือความรักให้ใจเย็นแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่นะคะขอให้ใจเย็นแล้วมีสติให้มากๆใครที่พี่มีปัญหาเกี่ยวกับความรักคุณจะผ่านไปได้ ปัญหาจะผ่านไปได้โดยที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัวจะผ่านไปได้เองนะคะผ่านไปได้แน่แล้วก็มีดวงการเดินทางกับคนรักนะคะคนที่มีลูกหลานบุตรบริวารช่วงนี้เนาะอาจจะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยหรือมีเรื่องให้ต้องอดทนหรือมีบางเรื่องที่จะต้องรอคอยเนาะนะคะอาจจะเป็นช่วงที่ ถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะอาจจะเป็นการเริ่มต้นหรือการเรียนหรือการทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แน่นะคะหรือแม้แต่บางคนช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรอยู่เนาะอะไรที่ยอมได้อะไรที่เสียสละได้ขอให้คุณเสียสละนะทุกอย่างจะดีเองแล้วก็บางคนช่วงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของต้องอดทนกับบางอย่างเขาเรียกว่าหรือรอคอยบางเรื่องเนาะอาจจะมีความกังวลอยู่ในช่วงนี้นะเกี่ยวกับที่บ้านบุตรหลานบริวารเพราะฉะนั้นนะคะขอให้คุณเนาะ มองเห็นสัจธรรมของชีวิตคนเราเนาะชีวิตคนเราก็มี ขึ้นมีลงนะคะไม่ได้มีใครที่จะไม่ดีตลอดไปเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเนาะชีวิตของคนเราเนี่ยมีทั้งขึ้นและมีทั้งลงทุกไม่มีใครที่จะไม่มีความสุขหรือไม่สมหวังตลอดไปนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณมีสติใจเย็นแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะแล้วก็ ดวงช่วงนี้คนวันอังคารนะดวงแข็งแกร่งอึดอดทนนะที่ผ่านมาหรือตอนนี้เนอะใครที่ทำธุรกิจเนี่ยถือว่ามีความมั่นคงใครทำธุรกิจที่บ้านถือว่ามีความมั่นคงนะคะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีผู้ใหญ่เมตตาหรือแม้แต่ อาจจะเจอถ้ามีลูกค้าก็เป็นลูกค้าที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่เข้ามา ให้ความช่วยเหลือได้ในช่วงนี้กิจการก็ถือว่ามีความมั่นคงมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้นะคะคนวันอังคารอาจจะมีดวงการเหมือนเป็นผู้นำได้รับการเป็นผู้นำได้นะในช่วงนี้ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่คุณก็จะมีความมั่นคงในอนาคตเลยถือว่าดีนะคะแล้วก็สิ่งที่คนวันอังคารอยากจะแก้ไขในช่วงนี้นะคะก็เหมือนว่าช่วงนี้คุณก็จะต้องทำอะไรที่เหมือนแบบอย่าไปยึดติดเนอะบางคนเนี่ยอาจจะยึดติดกับบางเรื่องเนอะก็อาจจะทำให้คุณมีความกังวลเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดอ่ะอาจจะมีเดินทางบ้างออกไปพักผ่อนบ้างแล้วดีนะคะในช่วงนี้หรือแม้แต่บางคนน่ะก็คือเหมือนอาจจะไม่อยากไปไหนอาจเหมือนแบบอยากจะอยู่บ้านเพราะฉะนั้นให้มองหาอะไรใหม่ๆเนอะทำอะไรให้มันมีความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองเนอะแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเศรษฐีมีดวงเกี่ยวข้องกับคนมีเงินมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับธุรกิจใหญ่ๆโตๆได้ในช่วงนี้คนทำธุรกิจเนาะคุณก็อาจจะได้ไปอยู่ในย่านของคนที่เหมือน ธุรกิจรุ่งเรืองได้ นะคะในช่วงนี้เนาะแล้วก็บางคนช่วงนี้กำลังรอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะมีดวงสมหวังมีดวงนั่งรอความหวังกับบางเรื่องมีความคิดเหมือนประมาณว่าอยากจะสมหวังกับเรื่องนี้เนาะรอความสมหวังก็คุณขอให้คุณใจเย็นนะคะเดี๋ยว คุณจะได้รับข่าวดีได้มีดวงได้ข่าวดีมีดวงความสมหวังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้เนาะบางคนเนาะก็มีคนเข้ามาเปย์ได้คนโสดเนาะอาจจะมีคนเข้ามาเปย์พาไปเลี้ยงข้าวพาไปดูหนังพาไปเดินห้างหรือแม้แต่คนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้อาจจะได้ไปเดินห้างไปซื้อของไป เขาเรียกว่าไปกินไปดื่มกับครอบครัวกับคนรักได้ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีความสุขแต่ว่าคนวันอังคารติดหนึ่งอย่างนะ เหมือนว่ามันมีเรื่องบางเรื่องให้คิดอยู่เนาะให้มีความกังวลอยู่ให้คิดอยู่ได้ในช่วงนี้สำหรับบางคนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะต้องตัดความกังวลตัดความระแวงที่มีอยู่ตรงนี้ออกไปนะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะขอบคุณค่ะ